อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับอ่าวันนี้เรามาดูสมบัติ log นะครับ ซึ่งมีอยู่ สิบ ข้อนะครับ สิบ ข้อนะครับครูจะแบ่งเป็น สอง part นะครับสำหรับครูนะครับ part ที่ หนึ่ง ก็คือสมบัติข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ห้า นะครับ ส่วน part ที่ สอง คอยติดตามนะครับ อ่าตั้งแต่ข้อที่ หก ถึงข้อที่ สิบ ตามนี้นะครับอ่าเรามาดูสมบัติอ่าข้อที่ หนึ่ง เลย สมบัติ log ข้อที่ หนึ่ง นะครับ นักเรียนดูครับ log a ฐาน a เท่ากับหนึ่ง หมายความว่าถ้านักเรียนเอา a ตัวเนี้ยเอาฐานเนี่ยไปยกกำลังฝั่งตรงข้ามนะครับมันจะได้ตัวที่อยู่ติดกับอะไรครับติดกับ log log ก็จะหายไป หมายความว่าตัวนี้หมายความว่า นักเรียนก็จะได้ a กำลังหนึ่งเท่ากับ a นะครับ นี่สมบัติข้อที่หนึ่ง นะครับสมบัติข้อที่หนึ่งนะครับอ่ะดูตัวอย่าง อ่ะอย่างเช่น log สามฐานสามนักเรียนดูครับ log สามฐานสามตัวนี้ก็คือหนึ่ง ดูที่ฐานกับตรงที่อยู่หลัง log มันเหมือนกันนะครับตอบหนึ่งได้เลย อ่าต่อไป log เศษหนึ่งส่วน เอ่อ log เศษหนึ่งส่วนเก้าฐานเศษส่วนเก้าตรงนี้เหมือนกันปุ๊บก็คือหนึ่งนะครับ log root ห้าฐาน root ห้าฐานเหมือนกัน ก็ได้หนึ่งนะครับนี่คือสมบัติ log เราเรียกว่า log a ฐาน a มีค่าเป็นหนึ่ง นะนี่คือสมบัติข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไป สมบัติข้อที่สอง log หนึ่งฐาน a จะได้ศูนย์ หลักการเปลี่ยนฐาน log ก็คือนักเรียนเอาฐานตัวนี้ไปยกกำลังฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือ a ยกกำลังศูนย์ ย่อมได้เลยครับย่อมได้ตัวที่อยู่ติดกับ log ก็คือเลขหนึ่ง log ตัวนี้ก็จะหายไป ก็จะได้ a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับ a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง ดูสมบัติต่อไปนะครับ ดูตัวอย่างเห็นไหม ถ้าตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับ อ่าก็จะได้ log หนึ่งฐานสามก็ออกมาเป็นศูนย์นะครับ log หนึ่งฐานสองก็ได้ศูนย์นะครับ log หนึ่งฐาน root ห้าก็ออกมาเป็นศูนย์นะครับ ทำเป็นรูป log ธรรมดานะครับทำเป็นเลขยกกำลังก็คือ เอาสามไปยกกำลังฝั่งตรงข้ามนะก็จะได้เลขหนึ่ง log หายไปนะครับ ตัวนี้ก็ออกมาเป็น สองยกกำลังศูนย์ก็จะได้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็น square root ห้ายกกำลังศูนย์ก็จะได้หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์จากที่เราเรียนเลขยกกำลังมาแล้วตัวนี้ครับอะไรก็ตามยกกำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอ นะครับอันนี้คือสมบัติข้อที่สองนะครับ ตัดไปนะครับ สมบัติข้อที่สามนะข้อที่สามนะครับ เรามี log m ทั้งหมดยกกำลัง k นะกำลัง k นะครับนักเรียนสามารถที่เอา k ตัวเนี้ย ไว้ข้างหน้าได้นะครับ นะเอาไว้ข้างหน้าก็ออกออกมาเป็น k คูณอยู่กับ log m ฐาน a นะครับ คือหมายความว่าถ้าตัวไหนที่เป็น เลขชี้กำลังตรงนี้เลขชี้กำลังครับเรียนสามารถที่จะตบมันไว้ข้างหน้าได้เอาไปคูณกับ log ตัวที่เหลือ นะครับเอาไปคูณกับ log ตัวที่เหลือ อ่ะดูตัวอย่างนะครับ อ่ะอย่างเช่นข้อนี้นะครับ ดูจาก log สองทั้งหมดยกกำลังห้าฐานสี่นะครับฐานสี่นักเรียนที่เอาสามารถที่เอาห้าไว้ข้างหน้าได้เออ มันก็จะออกมาเป็น ห้า log สองฐานสี่นะครับห้ามาอยู่ข้างหน้าละห้ามาอยู่ข้างหน้าละนะครับ อ่ะดูข้อที่สอง log สิบยกกำลังหกอ่านักเรียนเห็นเห็นหกนะฮะ เห็นหกไหมครับ หกมันเป็นเลขชี้กำลังอยู่สามารถที่จะตบไว้ข้างหน้าได้ ก็กลายมาเป็น หก log สิบฐานสอง โอเคนะครับ อ่ะเลขชี้กำลังอีกตัวหนึ่งข้อที่สาม มันติดลบมันจะเป็นบวกหรือเป็นลบหรือเป็นจำนวนเต็มได้หมดทุกตัวนะครับตบไว้ข้างหน้าได้อีกทีหนึ่งก็ออกมาเป็น ลบสองยกเอ่อ log ห้าฐานห้านะครับซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วอ่าเมื่อกี้สมบัติข้อนี้ log ห้าฐานห้าตัวนี้จะมีค่าเป็นหนึ่งนะครับก็แสดงว่านักเรียนเอาเนี่ยลบสองตัวเนี้ยไปคูณกับหนึ่งได้เลยนะครับก็ออกมาเป็นลบสอง โอเคนะครับ ข้อที่สี่ ตบอะไรไม่น่าได้นะครับเห็นเลขชี้กำลังตัวนี้ติดลบปุ๊บนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเอาตัวนี้ไว้ข้างหน้าได้กลายเป็น ลบสี่นะครับลบสี่คูณอยู่กับ log หนึ่งฐานสามนะครับซึ่งสมบัติ log log หนึ่งฐานสามตัวนี้นะครับมันก็คือเลขอะไรครับ อ่าเลขอะไรครับ log หนึ่งฐานใดๆมีค่าเป็นศูนย์นะครับมีค่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นก็ออกมาเป็นลบสี่คูณกับศูนย์ได้เลย นะครับศูนย์คูณอะไรก็ออกมาเป็น ศูนย์เพราะนี้ข้อนี้ตอบลบสี่นะครับอ่ะตัวอย่างข้อที่ห้านะครับตัวอย่างข้อที่ห้าโดยสมบัติข้อที่สามนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นเลขยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง ตบไว้หน้าได้ทุกครั้งเลยก็จะออกมาเป็น เศษหนึ่งส่วนสอง log ศูนย์จุดสอง ฐานห้า โอเคนะครับ อ่าต่อไปข้อหก log สามยกกำลังสองนะครับเห็นเห็นสองตัวนี้นะครับสามารถที่จะตกไปข้างหน้าได้เลยครับก็ออกมาเป็นสอง log สามฐานสามนะครับซึ่ง log สามฐานสามตัวนี้นะครับก็คือได้หนึ่ง ครับ log สามฐานสามตัวนี้ มันก็คือเลขหนึ่งนะครับมันก็คือเลขหนึ่ง นักเรียนก็เอาเลขหนึ่งเนี่ยไปคูณกับตัวที่อยู่ข้างหน้า log ก็คือเลขสองนะครับก็เอาสองไปคูณกับหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งก็ได้สอง แล้วข้อนี้ก็ตอบสองนะครับอ่าเป็นไงครับ สมบัติ log สามข้อเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าต่อไปดูข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ อ้าวก่อนถึงข้อที่สี่ ลองมา อ่าทำแบบหัด log กันนะครับทั้งสามคุณสมบัตินะครับสมบัติข้อที่หนึ่งนะครับข้อนี้นะครับ log a ฐาน a นะเดี๋ยวเราเรียนดูนะครับ log a ฐาน a ตัวเนี้ย log a ฐาน a ตัวเนี้ย ก็คือหนึ่งสมบัติข้อแรกนะครับ อ่ะสมบัติข้อที่สอง log หนึ่ง ฐานใดๆมีค่าเป็น ศูนย์นะครับ log หนึ่งฐานใดๆมีค่าเป็นศูนย์นะครับข้อที่สาม log ที่มันยกกำลัง k เนี่ย m ยกกำลัง k นักเรียนสามารถที่จะตก k ตัวเนี้ยเอาไว้ข้างหน้าได้นะครับกลายมาเป็น k log m ฐาน a โอเคนะครับอ่ะมาดูโจทย์ ทั้งสามข้อนะครับทั้งสามคุณสมบัตินะครับ สมบัติข้อที่หนึ่งสมบัติข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามใช้ได้ทั้งสามข้อผสมกันนะครับอ่ะอย่างเช่นข้อแรก log สามฐานสาม เห็นตัวนี้ฐานเหมือนกับฐานตัวนี้ครับเหมือนกันเปี้ย ตอบเลขหนึ่งได้เลยไม่ต้องคิดมาก นะครับต่อไปข้อสอง log หนึ่งนะครับ log หนึ่งฐานเจ็ด log หนึ่งฐานใดๆก็มีค่าเป็นศูนย์นะครับตอบได้เลยครับ หรือเรายังคิดง่ายๆก็คือ เอาเจ็ดเนี่ยไปยกกำลังศูนย์เนี่ย มันจะได้ตัวที่อยู่ติดกับ log นะครับจะได้ตัวหนึ่ง log ก็จะหายไป ก็หมายความว่าไอ้ตัวนี้ก็คือ เจ็ดยกกำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ นะครับก็จะได้เจ็ดกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับอ่าต่อไปข้อที่สามนะครับ log สองฐานสองนะครับ log สองฐานสอง ก็ได้เลขหนึ่งนะครับ log สองฐานสองก็ได้เลขหนึ่งนะครับ log สองฐานสองหมายความว่าถ้าเรียนทำรูป log เนี่ยก็คือสองยกกำลังหนึ่งย่อมได้สอง ต้องไหมครับตามหลักเลขยกกำลังนะครับ อ่าต่อไปข้อสี่ log หนึ่งฐานห้านะ log หนึ่งฐานห้าก็จะมีค่าเป็น ศูนย์นะครับ อ่า log สี่ฐานสี่ไม่ต้องคิดครับตอบได้เลยก็คือ หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปข้อหกใช้สมบัติ log ก่อนนะครับเลขห้าตัวนี้มันเป็นเลขชี้กำลังอยู่นะครับสามารถที่จะเอาไว้ไหนได้อ่าตบไว้ข้างหน้าได้เดี๋ยวก็ตบไว้ข้างหน้าได้เลยครับ ก็เป็นห้า คูณอยู่กับ log สามฐานสามนะครับซึ่ง log สามฐานสามตัวเนี้ย เป็นสมบัติอยู่ข้อหนึ่งอยู่แล้วก็คือเลขหนึ่งตัวนี้ครับตัวนี้ก็จะได้เลข เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งอ่ะหนึ่งไปคูณอะไรข้างหน้าเลยอ่าตรงนี้ก็เอาหนึ่งเนี่ย ไปคูณกับอะไรครับ ห้าโอเคก็ออกมาเป็นห้านะครับโอเคข้อนี้ก็ตอบห้า อ่าต่อไปข้อเจ็ด ตบอะไรไม่น่าได้นะครับสมบัติ ล็อกนะครับเลขชี้กำลังตัวนี้สามารถที่เอาไว้ข้างหน้าได้ครับก็ออกมาเป็นสาม ล็อกสิบฐานสิบ ซึ่งล็อกสิบฐานสิบตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่งนะครับก็ออกมาเป็นสามคูณอยู่กับหนึ่ง แล้วออกมาเป็นเลขสามโอเค ข้อที่แปด เอาอะไรไว้หน้าได้ครับลบสองไว้หน้าได้เลย เหลือเป็น ล็อกห้าฐานห้านะครับล็อกห้าฐานห้าตัวนี้ได้หนึ่งอยู่แล้ว ก็ออกมาเป็นลบสองคูณอยู่กับหนึ่ง ก็ออกมาเป็นลบสอง ข้อนี้ตอบลบสองนะครับ อ่ะข้อเก้านะครับ ล็อกสี่สิบเก้าอ่ะฐานมันไม่เหมือนกันนะครับฐานตรงนี้มันฐานสี่สิบเก้าไอ้ไอ้ล็อกในล็อกสี่สิบเก้าแต่ถ้าเป็นฐานเจ็ดนะหลักการก็คือนักเรียนทำให้เป็นฐานเจ็ดให้มันเท่ากันได้นะครับโดยสี่สิบเก้าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น ล็อกเจ็ดยกกำลังสองเพราะว่าเจ็ดคูณกับสองครั้งเนี่ยจะได้สี่สิบเก้ายังคงเป็นฐานเจ็ดนะครับอ่ะใช้สมบัติล็อกเลยครับตบอะไรไม่น่าได้ตัวเนี้ย อ่ะเลขสองเป็นเลขชี้กำลังนะครับ ตบสองไว้ข้างหน้าได้ก็ออกมาเป็น สองล็อกเจ็ดฐานเจ็ด ครับล็อกเจ็ดฐานเจ็ดเพราะนั้นล็อกเจ็ดฐานเจ็ดก็มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสองก็ได้สองโอเคนะครับ โอเคได้คำตอบเป็นสอง อ่ะต่อไปข้อสิบ อ่าล็อกหนึ่งหมื่นนะครับล็อกหนึ่งหมื่นเนี่ยหนึ่งหมื่นก็เปลี่ยนเป็นฐานสิบซะ หลักการคือสิบยกกำลังหนึ่ง สอง สาม สี่แสดงว่าก็คือสิบยกกำลังสี่ได้หนึ่งหมื่น ยังคงเป็นฐานสิบเหมือนเดิมนะครับ เลขชี้กำลังตัวนี้เป็นเลขสี่นะครับสมบัติล็อกข้อหนึ่งก็คือเอาสี่เนี่ยตบไว้ข้างหน้าได้นะครับเลขเอาสี่ไว้ข้างหน้าได้ออกมาเป็นสี่ ล็อกสิบฐานสิบนะครับล็อกสิบฐานสิบซึ่งล็อกสิบฐานสิบตัวนี้ได้เลขหนึ่งนะครับเมื่อมาได้เลขหนึ่งปุ๊บนักเรียนก็เอาหนึ่งเนี่ยไปคูณกับสี่ได้เลยครับคำตอบก็คือได้เลขสี่ นี่คือสมบัติ log ทั้งสามข้อนะครับอ่ะดูข้อสิบเอ็ดนะครับข้อสิบเอ็ด log หนึ่งร้อยหกสิบเอ่อเศษหนึ่งส่วนหกสิบสี่ฐานสี่นะครับ ก็พยายามทำตัวเนี่ย log ไอเศษหนึ่งส่วนหกสิบสี่เนี่ยเป็นฐานสี่ให้ได้ครับโดย ออกมาเป็น log เศษหนึ่งส่วนหกสิบสี่เปลี่ยนมาเป็นอะไรครับ น้องๆคิดดีครับ เปลี่ยนอะไรดีอ่ะยังคงเป็นฐานสี่อยู่นะ มันก็คือเศษหนึ่งส่วน สี่ยกกำลังสาม นะครับเพราะว่าสี่คูณกับสามครั้งเนี่ยได้หกสิบสี่นะครับเสร็จแล้วตบเลขชี้กำลังหลักการเลขชี้กำลังตัวที่มันฐานอยู่ข้างล่างเนี่ย เศษส่วนอยู่ข้างล่างตบขึ้นไปข้างบนซะนะครับ ตัวเนี้ยตัวที่เป็นสามเนี่ยตบขึ้นข้างบนซะนะครับก็จะกลายเป็นเครื่องหมายอะไรครับ เป็นเครื่องหมายบวก ใช่ไหมตรงข้ามนะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้าม ก็จะออกมาเป็น log สี่ยกกำลังลบสาม ฐานสี่ใส่วงเล็บซะหน่อย จะได้รู้ว่าตัวที่อยู่ติดกับ log คือสี่นะครับต่อนะครับ หลังจากตรงนี้เสร็จตบเลขอะไรไว้ข้างหน้าได้มันมีเลขสามอยู่ตรงนี้นะเอาไว้ข้างหน้าได้เลยครับสมบัติ log นะครับ ก็ออกมาเป็นลบสาม log สี่ฐานสี่ซึ่ง log สี่ฐานสี่เนี่ยมันคือหนึ่ง หนึ่งไปคูณกับลบสามนะครับเอาหนึ่งไปคูณกับลบสามก็ออกมาเป็นลบสามได้เลย อ่าข้อนี้ก็ตอบลบสาม นะครับ อ่ะดูข้อสิบสองดูข้อสิบสองนะครับ ข้อนี้จะเป็นสามชุดเรียงกันนะเรียงก็ทำทีละชุดนะครับ อ่าเพื่อความรวดเร็วนะครับนักเรียนก็ดูตรงนี้ก่อนว่าตรงนี้ฐานสี่ฐานสี่เรียนทำเป็นฐานสองได้ ส่วนข้อบวกกับฐานเศษหนึ่งส่วนสองไอ้เศษหนึ่งส่วนสาม อันนี้ก็เศษหนึ่งส่วนสามเหมือนกันปุ๊บมันก็คืออะไรเลยข้อนี้ นะ มันคือสมบัติล็อกฐานเดียวกันเหมือนกันก็จะได้เลขหนึ่งใช่ไหมตัวนี้ก็จะได้เลขหนึ่งนะครับส่วนตัวหลังสุดตัวนี้ ตัวนี้ล็อกหนึ่งฐานใดๆจะมีค่าเป็น เท่าไหร่เอ่ย คิดไหมครับ สมบัติข้อนี้ ล็อกหนึ่งฐานใดๆจะมีค่าเป็นศูนย์นะครับนะ ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับส่วนตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะครับ ส่วนตัว สี่ ตัวข้างหน้าอันนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นฐานเดียวกันนะครับเป็นฐานเดียวเป็นฐานสอง ก็คือเปลี่ยนมาเป็นสี่เปลี่ยนมาเป็นสองยกกำลังสองฐานสองนะครับ นะครับฐานสอง ตบตัวนี้ไว้หน้าได้เลยนะครับตบตัวนี้ไว้หน้าได้เลย ตบตัวนี้ไว้หน้า มันก็จะเหลือเลขอะไรครับลืมไปว่ามันมีสามตัวนะฮะไม่ใช่มีสองตัวหรือหนึ่งตัวอ่ะมีสามตัวปุ๊บก็ตบอะไรเลยครับ ตบสองไว้หน้าอ่ะบวกตัวหลังก่อนบวกตัวหลังก่อน บวกตัวหลังก็คือบวกอะไรครับ log ตัวนี้ log ตัวนี้นะครับ log เศษหนึ่งส่วนสามฐานเศษหนึ่งส่วนสามก็คือหนึ่ง แล้วก็ไปบวกกับ log หนึ่งฐานหกอันนี้คือศูนย์นะครับโอเคนักเรียนบวกเลยนะครับ บวก หนึ่งบวกศูนย์นะครับ ตัวแรกจะออกมาเป็น สองบวกหนึ่งบวกศูนย์ครับจะออกมาเป็นเลขสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือสาม โอเคนะครับมีใคร ไม่เข้าใจมีใครสงสัยอะไรไหมครับ อ่ะมาดูข้อสุดท้ายกันสมบัติ log ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสามนะครับ ข้อสิบสามนะครับข้อสิบสาม log หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่ะเปลี่ยนเป็นฐานเดียวกันก่อน dot ตัวนี้คือตัวคูณนะครับตัวคูณไปคูณกับ log หนึ่งฐานสิบแปดนะไปคูณกับ log หนึ่งฐานสิบแปด อ่ะเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าให้เป็นฐานห้าได้ครับเปลี่ยนเป็นฐานห้าได้ นะครับเปลี่ยนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันก็คือ log ห้ายกกำลังสาม นะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ฐานก็คงเป็นฐานอะไรอยู่ดี ฐานห้าไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ส่วนไปคูณอยู่กับ log หนึ่งฐาน log หนึ่งฐานสิบแปด log หนึ่งฐานสิบแปดตัวนี้ ก็คือเลขศูนย์ถูกไหมครับ ก็มาไปคูณกับศูนย์ได้เลย ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับข้อนี้ศูนย์ไปคูณอะไรย่อมได้เลยครับย่อมได้ศูนย์ เช็คข้อนี้แล้วเช็คคำตอบได้ศูนย์นะครับ โอเคครบแล้วทั้งสิบสามข้อสมบัติสามข้อครับ ที่เรียน ครับสามข้อครับสมบัติสามข้อนี้นะครับวันนี้นะครับ อ่ะต่อเหลืออีกสองข้อ part ที่หนึ่งนะครับอ่ะข้อที่สี่สมบัติข้อที่สี่ อ่าโอเคเราเรียกว่า log ผลคูณนะ log ผลคูณนะ log m กับ n คูณกันเนี่ยนะ log m กับ n คูณกันนะฮะฐาน a จะเท่ากับ log ผลบวกจะเท่ากับ log ผลบวก จะออกมาเป็น log m ฐาน a บวกกับ log n ฐาน a นะครับ log ผลคูณเปลี่ยนมาเป็น log ผลบวกนะครับโอเคนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยอย่างเช่น อ่าอย่างเช่นนะครับ log สิบห้าฐานสามนะครับครูก็เปลี่ยนจากสิบห้าเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นสามคูณห้านะครับสามคูณห้าได้สิบห้าใช่ไหมครับอ่าเราเรียนก็ดูเลยว่า log ผลคูณเนี่ย log สิบห้าฐานสามเนี่ย มันสามารถแยกมาเป็น ล็อก ผลบวกได้ครับเป็นล็อกสามฐานสาม บวกกับล็อก ห้าฐานสามโอเคนะครับ ล็อกห้าฐานสาม เสร็จแล้วสมบัติของล็อกสามฐานสามเนี่ย ล็อกสามฐานสามตัวเนี้ย ก็จะมีค่าเป็นเลขหนึ่งก็ออกมาเป็นหนึ่งบวกกับ ล็อกห้าฐานห้าเออล็อกห้าฐานสามครับซึ่งมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ เสร็จแล้วครับ นี่คือสมบัติข้อที่สี่ ล็อกผลคูณเปลี่ยนมาล็อกผล บวกนะครับ ต่อไปล็อกสองร้อยล็อกสองร้อยนะครับ อ่ะสองร้อยนักเรียนจะเปลี่ยนมาเป็นสองคูณหนึ่งร้อยก็ได้นะครับสองคูณหนึ่งร้อยก็ได้นะครับ ครูเปลี่ยนเป็นสองคูณหนึ่งร้อยนะครับ ก็ออกมาเป็นล็อกผลคูณเปลี่ยนมาเป็นล็อกผลบวกยังคงเป็นฐานสองนะครับ คูณเนี่ยล็อกผลคูณตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นล็อกผลบวกซะนะครับกลายตัวนี้ก็คือล็อกร้อยฐานสอง ร้อยฐานสองนะครับอ่าล็อกสองฐานสองมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ไปบวกกับสิบ ยกกำลังสองตัวนี้สิบกำลังสองจะได้หนึ่งร้อยนะครับ กระจายอย่างต่ำซะเป็นล็อกสิบยกกำลังสองฐานสอง นะครับ สมบัติล็อกครั้งที่แล้วที่สามข้อที่แล้ว สามารถที่จะตบตัวนี้ไว้ข้างหน้าได้นะครับนักเรียนก็ตบไปเลยนะครับเป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งบวกกับสอง ล็อก สิบฐานสองครับซึ่งล็อกสิบฐานสองตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้ว นะครับก็ตอบแค่นี้เป็นเสร็จสมบูรณ์ โอเคนะครับ นี่คือสมบัติข้อที่สี่ล็อกผลคูณนะครับเปลี่ยนมาเป็นล็อกผลบวก ต่อไปดูแบบหัดของแบบหัดที่ สองจุดสอง นะครับสมบัติล็อกข้อที่สี่นะครับนะข้อนี้ที่เราเรียนไปเมื่อกี้เองนะครับล็อกผลคูณเปลี่ยนมาเป็นล็อกผลบวกนะครับง่ายๆก็คือ อ่ะสังเกตดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะ ดูฐานฐานสี่ฐานสี่ฐานสี่เหมือนกันปุ๊บ นะครับเลขตัวกลางเป็นเลขบวกนะครับบวกเราสามารถที่จะยุบล็อกได้นะครับยุบล็อกหมายความว่า ฝั่งเนี้ยนักเรียนทำฝั่งเนี้ยนักเรียนดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้เป็นล็อกผลบวกนะครับ เวลายุบมันจะออกมาเป็นล็อกผล อะไรเอ่ยเวลายุบนะมันจะออกมาเป็นล็อกผลคูณยังคงเป็นฐาน A เหมือนเดิม นะยังเป็นฐานเดิมนะครับยังคงเป็นฐานเดิมเดิมนะฐาน A นะครับอ่ะเราก็ใช้หลักการยุบล็อกซะตัวนี้เราไม่กระจายล็อกนะ ยุบล็อกยังคงเป็นฐานสี่อยู่นะครับยุบมาแล้ว ยังคงเป็นฐานสี่นะครับยุบจากผลบวกเนี่ยตัวนี้เป็นผลบวกนะครับ ล็อกผลบวกเวลายุบมามันจะกลายมาเป็นผลคูณนะครับก็คือเอาสองตัวนี้ ไปคูณกับสามสิบสองได้เลยนะครับสองคูณสามสิบสองก็ออกมาเป็น log สามสิบสองคูณสองก็เป็นหกสิบสี่นะครับฐานสี่นะครับก็พยายามทำฐานให้มันเหมือนกันฐานสี่ซะนะครับเลข log ก็จะตัดกันได้บางข้อนะฮะอ่ะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหกสิบสี่มันหมายความว่า log อะไรครับสี่ยกกำลังอะไรได้หกสิบสี่มันก็คือสี่ยกกำลังสามฐานสี่นะครับสมบัติ log เรารู้อยู่แล้วว่าตัวเนี้ยตบไว้ข้างหน้าได้นะครับเอาไว้ข้างหน้าได้เลยครับก็จะออกมาเป็นสาม log สี่ฐานสี่ซึ่ง log สี่ฐานสี่ตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสามก็ออกมาเป็นสามนะครับอันนี้ก็ตอบเช็คยอดออกมาเป็นคำตอบได้สามเห็นนะครบแล้วนะครับข้อหนึ่งอ่ะต่อไปไปดูตัวอย่างข้อต่อไปดูข้อสองนะอ่ะ root สาม สาม root สามตัวนี้สาม root สามเนี่ยมันคูณกันอยู่นะสาม root สามคูณกันอยู่ก็จะต้องล็อกผลคูณเปลี่ยนมาเป็นล็อกผลบวกได้ครับก็เป็น log สามฐานสามบวกกับ log square root สามฐานสามนะครับตัวแรกตัวนี้เหมือนกันล็อกเหมือนกันเรียบร้อยแล้ว log สามฐานสามตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่งนะมีค่าเป็นหนึ่งโอเคตัวนี้ได้หนึ่งใส่หนึ่งไว้ก็เลยครับต่อไปตัวที่สองนะครับ log square root สามเปลี่ยนจาก square root เป็นเลขยกกำลังนะครับก็ออกมาเป็นสามยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองฐานสามนะครับสามารถที่จะตบตัวนี้นักเรียนสามารถที่จะตบตัวนี้ไว้ข้างหน้าได้นะไว้ข้างหน้าได้ก็ออกมาเป็นหนึ่งบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับเหลือ log สามฐานสามนะ log สามฐานสามตัวนี้ก็จะได้เลขหนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเขียนแล้วครับหนึ่งไปคูณอะไรก็ได้ตัวตัวเดิมนะหนึ่งไปคูณเศษหนึ่งส่วนสองก็ได้เศษหนึ่งส่วนสองอ่ะนี่ก็บวกกันธรรมดาเลยครับหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสองนะหนึ่งส่วนสองออกมาเป็นเศษสามส่วนสองเช็คคำตอบแล้วได้สามส่วนสองโอเคมีน้องๆนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจไหมครับลูกๆทุกคนนะครับนะครับอ่ะดูข้อที่สามต่อเลยนะครับข้อที่สามนะครับดูฐานฐานนี้เป็นฐานสิบสองฐานสิบสองเหมือนกันตัวกลางเป็นบวกใช้สมบัติล็อกเลยนะครับล็อกผลบวกยุบล็อกนะฮะเรียนยุบล็อกได้เลยยุบล็อกจะเป็นล็อกผลคูณยังคงเป็นฐานเดิมนะยังคงเป็นฐานเดิมอยู่ก็คือฐานสิบสองนะครับเสร็จแล้วนักเรียนเอาสิบสองเนี่ยเอาเก้าเนี่ยไปคูณกับสิบหกนะเก้าคูณกับสิบหกนะครับออกมาเป็นนักเรียนลองช่วยคุณครูหน่อยครับสิบสองคูณเก้านะครับเอาเก้าไปคูณกับสิบหกนะครับเก้าคูณกับสิบหกมันก็ออกมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สี่อ้าวร้อยสี่สี่คุ้นๆอยู่นะ มันคืออะไรครับร้อยสี่สี่ มันก็คือเลขสองเอ้ยสิบสองยกกำลังสองสิบสองคูณสิบสองได้ร้อยสี่สิบสี่นะทำเพื่อให้เหมือนฐาน ตรงนี้ก็ออกมาเป็น สิบสองยกกำลังสองฐานสิบสอง นะครับตัวนี้นะ เว้นไม่หน่อยนะครับตบเลยไว้หน้าได้ตบสองไว้ข้างหน้าได้เลยครับ นะครับตบสองไว้ข้างหน้าได้เลยออกมาเป็นสอง log สิบสองฐานสองฐานสิบสอง ก็ออกมาเป็น สอง สองคูณหนึ่งก็ได้สอง โอเคนะครับ อ่ะดูข้อสี่ ฐานสิบ ฐานสิบยุบล็อกเลยนะครับอ่าไปล็อกห้าคูณสอง ฐานสิบนะครับห้าคูณสองฐานสิบปุ๊บห้าคูณสองเป็นสิบ ออกมาเป็นล็อกสิบฐาน สิบซึ่งล็อกสิบฐานสิบตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่ง คำตอบก็ได้หนึ่ง ครบแล้วนะครับสมบัติข้อที่ สี่ อ่ะต่อไปดูสมบัติข้อสุดท้ายนะครับสำหรับ part แรกนะครับข้อสุดท้ายเป็นล็อกผลหารมั่งนะล็อกผลหารจะกลายมาเป็นล็อกผล ลบจะกลายตัวนี้เป็นลบนะครับ สอง m กับ n หารกันนะล็อก m หาร n เนี่ยฐาน a ฐานนะครับฐาน a ล็อกผลหารยุบออกมาเป็นล็อกผลลบยังคงกระจายเป็นฐาน a นะฐาน a อันนี้ฐาน a นะยังคงเป็นฐาน a ทั้งคู่เป็นฐาน a หมดนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างกันเลย จำง่ายว่าล็อกผลหารเป็นล็อกผลลบ อ่ะดูล็อกสิบหกหารด้วยห้าฐานสองนะครับ ออกมาเป็นอะไรเอ่ยมาเรียนดูครับอ่ะยา ล็อกสิบหก ฐานสองนะล็อกตัวนี้เป็นล็อกผลหารนะล็อกผลหารนะครับล็อกผลหารอ่ะยุบซะเป็นล็อกผลลบ เป็นล็อกห้าฐานสองนะครับ อ่ะต่อไปข้อสอง ล็อกผลหารอีกเป็นล็อกสิบยังคงเป็นฐานสามอันนี้ฐานสามนะครับลบกับล็อก สามฐานสามอันใช้สมบัติล็อกก่อนนะครับทั้งหมดใช้สมบัติล็อกก่อนนะครับข้อสุดท้าย อ่าต่อไปข้อสามล็อกผลหาร เป็นล็อกผลลบเป็นล็อกยี่สิบห้าฐานห้า ลบกับล็อก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ฐานอะไรครับยังคงเป็นฐานห้า ข้อที่สี่ Log อะไรเอ่ยนะข้อสี่ไม่เหมือนไม่เหมือนข้อหนึ่งถึงข้อสามนะครับข้อสี่มันเป็นกระจาย log ออกมาแล้วตัวกลางเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นข้อสี่นักเรียนต้องดูว่าฐานตัวนี้มันเหมือนกันนะเป็นฐานสองฐานสองเหมือนกันปุ๊บ ให้จากการยุบ log ซะ log ผลลบเวลายุบมันก็ต้องไป log ผล